วันนี้มาสาธิตวิธีการพับเบาะรถ Toyota Alphard รุ่น 40 รุ่นใหม่กันครับ หลายๆคนชอบถามว่าพับอย่างไรแล้วมันพับยากขนาดไหนและพับแล้วไปอยู่ในรูปแบบรูปทรงอย่างไร ง่ายๆครับนี่ฮะมันจะมีสลัก 1 สลัก 2 ครับ เห็นไหมง่ายๆ เรากดที่สลัก 1 ก่อนครับ สลัก 1 ไว้ทำอะไรเดินหน้าและถอยหลังนะครับ มันจะมี 2 ระดับระดับนี้ระดับหนึ่งและสามารถทำให้ยกขึ้นได้ต้องให้ตรงกับสลักอันนี้ก่อนนะฮะสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราเลื่อนมาด้านหลังหน่อยให้ตรงอันนี้ครับมันจะลงล็อกพอดีปุ๊บกดอันที่2ครับสลักที่2นะฮะดึงขึ้นปุ๊บพับยกขึ้นง่ายๆครับหลายๆคนถามว่าไอ้เบลนี้ไว้ทำอะไรไว้เสียบตรงนี้ฮะแค่นี้ครับง่ายๆจบแล้วฮะในการพับเบาะดูอีกหนึ่งรอบครับง่ายนิดเดียวฮะอันนี้ตรงอยู่แล้วปุ๊บเราก็กดอย่างนี้ได้เลยครับปุ๊บ เรียบร้อยฮะจบกระบวนท่าสำหรับการพับเบาะของรถ Toyota Alphard แล้วครับเบาะนี้นะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าพอพับขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ปริมาณในการบรรจุสิ่งของหรือบรรทุกของเนี่ยได้ถึง 1,900 ลิตรเลยนะฮะแต่เราก็ไม่รู้ว่า 1,900 ลิตรนี่ขนาดไหนเราเลยเตรียมของพวกนี้ขึ้นมาฮะเพื่อจะบรรจุเข้าไปในรถคันนี้ว่าจะใส่ได้หรือไม่ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ไม่รู้วันนี้รอดูกันนะฮะเราจะนำของทั้งหมดเนี่ยใส่ไว้ในรถได้หรือไม่ถุงก๊อฟ2ถุงกีตาร์ที่พี่เสกฟาดในคอนเสิร์ตนะฮะ1กัน แล้วก็กระเป๋าเดินทางเผื่อหนีเมียออกจากบ้านนะฮะ2ใบแล้วก็เผื่อลูกไปด้วยเมียไม่ให้ไปคนเดียวนะเอาลูกไปด้วยและอันนี้ก็ในเรื่องของเก็บเสื้อผ้านะครับแล้วก็ล้อแม็กเราก็เอาล้อแม็กที่เรามีไปขายแดกเพื่อจะได้มีค่าใช้จ่ายในการอยู่ไปวันๆได้นะฮะรวมไปถึงนี่จักรยานไปขโมยข้างบ้านมาด้วยนะก็เอากลับบ้านไปนะฮะก็ทุกไปใส่ในรถด้วยว่าเป็นอย่างไรครับอ่ะลุย ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะเว้ยแต่กลัวเป็นรอยเพราะสามารถจะเอากีตาร์ลงแล้วเอาเนี่ยยัดทิ่มเข้าไปข้างหน้าเลยจักรยานใส่ได้ผมว่าใส่ได้หมดครับ 1,900 ลิตรสามารถใส่ได้โคตรเยอะครับก็ใครที่มีครอบครัวใช่ป่ะและอยากจะไปเที่ยวกันครอบครัวไม่ต้องให้คนนั่งให้กระเป๋าไปนะไปกันได้หมดเลยครับก็เป็นการสาธิตอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่กำลังจะหาซื้อรถ Toyota Alphard อยู่ครับตอบโจทย์แน่นอนทุกของก็ได้แทนรถกระบะแล้วก็ไปเที่ยวกับครอบครัวได้ด้วยสามารถที่จะไปลกทุกของก็ได้นะครับก็ลองไปเวทดูแล้วกันวันนี้แนะนำในเรื่องของการพับเบาะ2ในการบรรทุกต่างๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง YouTube นี้ด้วยแล้วกันไปแล้วฮะ